ครับกับ วี หก ตรงนั้นมันเป็นช่องน้ำตรงจำหนับ อืม อืมเห็นไหมเนาะ เห็นไหมเนาะ กัดอยู่ปากช่องนู่นน่ะโคราชนู่นน่ะ ปากช่อง กัดอยู่ปากช่องเลยครับโคราชโคราชบ้านเอง กัดเป็นฮันเตอร์ วี หก ครับผม ช่องมันน่าโดน โอ้ย น่าจะเห็นอยู่นะ กัดอยู่ปากช่อง เป็นฮันเตอร์ วี หก ครับ หมายน้ำกำลังลงครับเจอช่องน้ำไหลตามหัวคันนาเนี่ยตีนะครับไม่พลาดช่วงนี้ปลากำลังจะเริ่มลง ตีส่งใหญ่ไกล ส่งไกลครับผมไกลมาก พูดอะไรวะ นึกไว้ตั้งเยอะโอเค ขนาด สามจุดห้า ครับเหมาะมากครับกับปลาช่อนช่อนนาช่วงนี้ช่วงนี้ น้ำกำลังลงครับ ศูนย์รวมปลาช่อนเนี่ยตอนนี้ช่องน้ำไหล ปลากัดฟัดติดง่ายครับเหยื่อตัวนี้ องศาเบ็ดเปิด ร้อยเอ็ดเลยครับผม เกินร้อย ยาวครับผมครับผมเอกกระเทาลก ใช้ วี หก ยกกันเพลินแก้ว